หนึ่งในคำที่คุณมักจะเจอในขณะที่ทำการซื้อขายคือ spread spread คืออะไร มีข้อแตกต่างอย่างไร เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกัน ง่ายๆเลย spread คือความแตกต่างระหว่าง bid price และ ask price ถ้าคุณยังไม่ทราบว่าคืออะไร bid price คือราคาที่ตลาดยินดีซื้อสินทรัพย์จากคุณ ขณะที่ ask price คือราคาที่ตลาดยินดีจะขายสินทรัพย์ให้คุณ แล้วมันมีความสำคัญอย่างไร spread เป็นส่วนหนึ่งของต้นทุนการซื้อขายเริ่มต้นของคุณ ซึ่งถือได้ว่าเป็นค่าคอมมิชชั่นของโบรกเกอร์ ยิ่ง spread เล็กลงเท่าไหร่ ผลกำไรที่อาจเกิดขึ้นของคุณก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น ยิ่ง spread เล็กลงเท่าไหร่ ผลกำไรที่อาจเกิดขึ้นของคุณก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น และจะได้ผลลัพธ์อีกอย่าง ถ้ามีค่า spread ตรงข้ามกัน แล้วอะไรที่ทำให้ค่า spread เล็กลงหรือใหญ่ขึ้น โดยปกติ spread จะแตกต่างกันไปในแต่ละโบรกเกอร์ ขึ้นอยู่กับความผันผวนของตลาด สภาพคล่อง ประเภทบัญชี และกฎระเบียบ สำหรับท่านที่อยากเรียนรู้สามารถรับชมวิดีโออื่นได้